สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ThannThannอยู่ใน map Livetopia เช่นเคย วันนี้นะคะThannThannจะมารีวิวบ้านหลังใหม่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทันก็นั่งรถเมล์ไปก็คือเป็นพี่นางฟ้าจาก part ที่แล้วนะคะ ที่เขาไม่ได้ใส่เสื้ออีกเช่นเคยค่ะ โอเคแล้วเขาจะงึ้งงักงัก ยาค่ะยาอ้าวไม่โอ้ ช่วยขับไปทางบ้านทีค่ะ โชคดีนะคะที่รถไม่เป็นไรไม่บุบไม่เสียไม่อะไรเลย แต่อย่างนั้นน่าจะบุบนะคะ โอ้ยาบีบแต่ค่ะ แล้วThannThannน่าจะ ไม่ได้รับบาดเจ็บจากการ จริงนะโอเคไปกัน คุณขึ้นทางนั้นไม่ได้ค่ะ คุณอย่าบีบแต่มั่วซั่วค่ะ ไปบ้านกันเลย เอ้า เราเจอ FC อยู่ตรงนู้น โอ้ โอ้ รถเป็นไรไหมคะ เดี๋ยวเปิดให้ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ค่ะ โอเคค่ะ เอาเข้าไปเลยค่ะ แต่ไม่รู้มันจะ ยาวพอกับรถ โอเคค่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูบ้านนะคะเขาจะมีเฮลิคอปเตอร์มาให้นะคะอ่ะโอเค เข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยค่ะ มีดอกไม้นะคะ น้ำตกนะ มีทางเข้าบ้านนะคะ 2 ทาง โอ้ 3 ทาง โอ้ย อันนี้ทางเข้าโรงจอดรถนะคะ บ้านหลังนี้ค่อนข้างสวยค่ะ ต้องดูในการตกแต่งในตัวบ้านด้วยนะคะ ว่าท่านชอบไหม อุ๊ย ท่านงงอะ คือเขามีห้องตรงนี้ไว้ทำไม อ่ะ ห้องครัวค่ะ ห้องครัว ดูกันค่ะ มีเมนูอะไรใหม่เปล่า อ้าว บ้านหลังนี้ไม่มีเตาอบหรอ เดี๋ยวท่านดูก่อนนะ บ้านหลังนี้ไม่มีเตาอบอ่ะทุกคนหรือเปล่า ใช่ ไม่มีเตาอบ นี่ทางเข้าบ้านเนาะ โอเค โต๊ะกินข้าวนะคะ นั่งได้ถึง6คนนะคะ แล้วก็คอลเลกชันเนาะ ขึ้นไป โอ๊ย ไม่ใช่ ขึ้นไปดูชั้น2 เอ๊ะ อันนี้คืออะไรทุกคน เฮ้ย มันหมุนได้ด้วยนะคะทุกคน นี่ใช่ไหม เอ๊ะ มันต้องเป็นความลับแน่ๆค่ะ มันต้องเป็นความลับนะ คิดไปก่อน เดาไปก่อน มันต้องเป็นความลับ แต่ ทำยังไงก่อน อ่ะ ดูลักษณะความลับด้วย อ่ะ นี่คือห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนั่งเล่นจะอยู่ชั้น2 มีแคคตัสนะคะ ต้นกระบองเพชรเนาะ ทันก็เลี้ยงอยู่นะคะ ทันเลี้ยงเนาะ โอเค เป็น เดี๋ยวค่อยมาดูตรงนี้ ขอกลับเข้าไปดูข้างในก่อนนะคะ อุ้ย ขอเข้าไปก่อน นี่มาตรงนี้นะ ห้องนอนค่ะวิชอบมาก เพราะว่ามันเป็นแบบกระจกเนี้ยอันนั้นชอบขอบเป็นสีดำแล้วก็กระจกเป็น หมุนๆออกฟ้าๆอย่างเงี้ยท่านชอบ นะคะ โอเค มาดูตรงนี้กัน ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือทางมาดูกล้องส่องทางไกลค่ะ นี่ดูได้หมดเลยอะภูเขาที่เราเพิ่งมาแล้วก็ ตกไปนู่นนะโอเค ท่านขอกดกากบาทก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดู ชั้นต่อไปนะคะ ชั้นนี้ก็จะโอ้มีหลายห้องอยู่แต่เนี้ย ห้องน้ำค่ะ อันนี้เป็น โซนของห้องน้ำหรือเปล่า ไม่ใช่ เอ๊ะ ทุกคนนี้คืออะไรอ่ะ ไปนะคะ ไปนะ ไปทางนี้นะคะ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ ท่านขอจดแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่ามันเยอะมากท่านจะจดยังไงเนี่ย ขอจดก่อนนะคะไปทางนี้ใช่ไหม ไป ท่านจดเสร็จแล้วนะคะแต่ขอรีวิวก่อน ในหาความลับสุดยอด อันนี้มาดูห้องนี้นะคะ ห้องนอนเนาะอุ้ยห้องนี้ค่อนข้างสวยเนี่ยสีชมพูชอบค่ะ มี ต้นไม้ท่านเป็นคนชอบต้นไม้นะ สวยสวย <laughs> ท่านชอบ อ่ะยิ่งมีระเบียงยิ่งสวยค่ะเดี๋ยว ไปดูความลับก่อนไปดูความลับก่อน ทางนี้นะคะ หนึ่ง แล้วก็มาทางนี้อีกรอบ แล้วก็มาทางนี้อีกรอบค่ะ พอมาทางนี้ปุ๊บก็มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ค่ะ แล้วก็มาทางนี้ เฮ้ยทุกคนความลับออกมาแล้ว งั้นเราลองเข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอ้ อ๋อ คงจะต้องทำให้มันเป็นสีเหลืองหมดนะคะ หรือไม่ อ๋อ ไม่ใช่สีเหลืองค่ะ มันเป็นไฟ ถ้าท่านพูดผิดขออภัยเนาะ ทำไป ทำไป แล้วกล่องของขวัญ หรือว่าเราจะต้องทำให้มันเป็น เราต้องดับไฟหมด นะนึงนะ ตึ๊บ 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 ลองสองแบบไปเลย ตึ๊บ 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 อ๋อ ต้องทำตามนี้ เดี๋ยวนั้นก็เพิ่งมาเห็นเนี่ย ฮันต้องขึ้นไปดูนะคะ โอเค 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 มาแล้ว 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 ไป อุ้ย ขอโทษค่ะ อุ้ย อุ้ย ขอโทษ อ่ะ มานะคะ มาดูตรงนี้ก็คือ แล้วอันนี้นะคะ ก็คือแถวล็อกหน้าเนี่ย2อัน อ่ะ จำนะ 2 1 2 1 1 โอเค เริ่ม 2 นะคะ 2 แล้วก็ 2 ตึ๊บ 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 1 นะคะ แล้วก็ มาตรงนี้ มาตรงนี้จะเป็น 2 2 นะคะ แล้วก็ เป็นตรงนี้นะคะ 1 เนาะ แล้วก็ อันสุดท้ายนะคะ ก็คือ อันนี้ ได้ไหม เย้ กล่องของขวัญออกมาแล้ว ยากเย็นแสนเข็ญนะเนี่ย อ่ะ เก็บ หนึ่งนะ ได้เป็นคุณตำรวจนะ งั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวบ้านตันต่อเลยค่ะ โอ้โห แกะของขวัญได้อะไรเอ่ย อ๋อ ได้เป็นรถนะคะ โอเค ไปกัน ตึงตึงตึงขึ้นมาข้างบนนะคะ ขึ้นมานะคะ ก็เจอ ไม่น่าใช่สวนค่ะ ก็มันก็คล้ายๆสวน เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เจอเฮลิคอปเตอร์ค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย ว้าว เท่อะ ห้องนี้ อันนี้คือรีวิวไปหมดแล้วเนาะ เค ปีน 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 ปีนขึ้นบันไดไปนะคะ เราเจอคุณเฮลิคอปเตอร์นะคะ ก็ บินไปเลยสิคะ ฟิว โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางนั้นด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ ว่าแต่คุณนางฟ้ากับ FC ทำอะไรกันน่ะ อ่ะ เห็นหรือเปล่าว่าที่บินอยู่ โอเค บ๊ายบาย ฟิว